ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นำเรื่องของแผนพัฒนาที่อยู่อาศัยแนวนโยบายของรัฐบาลในการขับเคลื่อนที่อยู่ใน 20 ปี อันนี้ผมคิดว่าเรา เวลาเราทำงานใช่ไหมครับส่วนให้ เป้าหมายโครงการนี้เรามันสำเร็จได้ จังหวัดนราธิวาสต้องอยู่ในแผนหน้าปีของจังหวัดด้วย ผมก็จะว่าในพอมีฝีมือแรงงานผู้นำฝีมือแรงงานแต่ว่า100 คนนั้นเราจะหยิบใช้ประโยชน์ได้ อยู่ในบ้านหลังอยู่ใกล้บ้านหลังนั้น สภาองค์กรชุมชนเนี่ยที่เป็นสภาแล้วเนี่ยเพราะมีคนเหล่านั้นอยู่จริงๆเราของเขาขึ้นมาทันที แต่ว่าเรื่องเหล่านี้ถ้าเราไม่ไปนั่งคุยมี เรียกว่าไม่ได้เป็นที่รู้จักในเหมือนกับองค์กร จากพจทุกเดือนมีการน้ำมันรถมีการที่พัก ผมมีเดือน
กล่าวสักนิดหนึ่งนะครับ
มากแต่ว่าต้องรอบางครั้งครับต้องรองบประมาณ <laughs> มาบดีหัวเราะ <laughs> ครับ ครับงานทุกอย่างครับงานทุกอย่างที่ว่าเราจะไปกันได้ คือหมอสะท้อน ครับมีอยู่5 คน5 นาย นะครับ ครับก็ไม่มีปัญหาหรอกแต่ว่า กำลังของ ติดตั้งก่อนนะครับติดตั้งของวัดโพธิต้องไปที่ใหม่ครับจากจุดนี้ก็ไม่ไกลครับ25
ตรงกลางแล้วจะแก้ปัญหาได้มันทุกจุดอะค่ะบางทีเจอ
ผมจะเกี่ยวกับจะพูดเกี่ยวกับกฎหมายนิดเดียว พระราชการการในตำบลนะครับ ถ้าสภาองค์กรสามารถชวน
ก็ผมเห็น เวลา จำกัดน้องก็ขออนุญาต
โอเคครับได้เลยครับเชิญครับปั๊บที่หนึ่งครับ เย่ครับเย่ยกสูงๆนะครับเย่ครับ โอเค
ผ้าปูที่นอนพวกน้
น้อยประปาอยู่หน้าบ้าน
ลืมประปามีครับก็ใช้ได้
มันบางทีใช้ได้ ตอนนี้ใส่แล้ว
ซบอะไรกัน
เรื่องบ้านพอเพียงมันเป็นบ้านที่เหมาะสำหรับคน ลำบากหรือคนล่างสุดของสังคม นะครับจริงๆเจตนาคือตัวรัฐบาลคิด เมนูนี้ขึ้นมาเพื่อจะให้คนจนที่ได้รับการดูแลหรือภาษาพวกเราพูดถึงเรื่องลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม แต่ว่าโจทย์ใหญ่มันคือว่าเอาคนจนมาเป็นเจ้าของคนจนดูแลกัน ซึ่งอันนี้โจทย์เรื่องบ้านพอเพียงเพราะฉะนั้นเราก็จะพูดว่าบ้านที่มากกว่าบ้านคือการสร้างสังคมและชุมชน เป็นรั้วให้ชุมชนด้วยกัน สมัชชาบ้านพอเพียงโดยเจตนาคือเป็นตัวชุมชนเองเขาจะสร้างพื้นที่กลาง ที่ให้ทุกหน่วยทุกฝ่ายของหน่วยงานรัฐและเอกชนหรือชุมชนมาเป็นเจ้าของ งานหรือเป็นเจ้าภาพในการจัดงานครั้งนี้ นะครับเพราะฉะนั้นตัวที่มันเป็นงานใหญ่คือว่าเราพูดถึงบ้านที่มากกว่าบ้านแต่ว่ามันเป็นพลังของคนในจังหวัดนราธิวาส นะครับมาดูแลกันนะครับมาทำบุญร่วมกันถ้าเป็นพุทธถ้าเป็นมุสลิมเหมือนมาสร้างบุญด้วยกัน เพราะฉะนั้นพช.ทำเรื่องนี้มา6 ปีนี่จะเข้าเรื่องปีที่7แต่ว่าเป็นงานที่รัฐบาลพยายามที่ทำเรื่องนี้เพื่อเปิดพื้นที่เรื่องการลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม แล้วก็ไปตอบโจทย์เรื่องการไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังด้วย ซึ่งคนจนกลุ่มนี้ส่วนใหญ่ก็จะเข้าไม่ถึงการดูแลของรัฐ นะครับเช่นบางคนก็ไม่มีสิทธิ์ ไม่มีบัตรประชาชน นะครับแต่ว่าสังคมและชุมชนเขาไม่ได้ทิ้งคนกลุ่มนี้ไว้เขาก็ตั้งระบบดูแลกัน ในส่วนที่3อันธรรมชาติเป็นการ สร้างพลังตั้งแต่หน่วยงานที่เป็นหน่วยงานส่วนภูมิภาคหน่วยงานส่วนกลางเช่นสช.สสหรือหน่วยงานของรัฐในพื้นที่ก็มาร่วมไม้ร่วมมือกัน ซึ่งโดยมองว่าปี 67 ก็จะเป็นการสร้างขยายผลให้เต็มพื้นที่และก็สร้างระบบ การทำแผนรองรับการใช้งบประมาณของรัฐและท้องถิ่นไปด้วยกัน นะครับโดยหลักหมายถึงว่าเป็นการเปิดพื้นที่ความร่วมมือกับท้องถิ่นหรืออบท.นะครับมาทำงานเรื่องนี้ ในส่วนที่ต่อไปก็คือว่า เนื่องจากพื้นที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ใกล้เคียงกับเหตุการณ์ คือพื้นที่มูโนะ นั้นพี่น้องก็ใช้โอกาสของที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่กระจายข่าว เรื่องพลังองค์กรชุมชนในการสร้างระบบ บ้าน ให้คนได้อยู่ได้กินได้ทำมาหากินแล้วก็โยงไปถึงเรื่องอาชีพนี่คือเป็นพลังใหญ่ของคนนราธิวาสนะครับที่คิดมาทำเรื่องนี้ โยงถึงว่า เป็นโอกาสใหม่ที่ คิดโจทย์ว่าตั้งหลักจากชุมชน แล้วหน่วยงานสนับสนุน เป็นตัวช่วยตัวหนุนให้ชาวบ้านเป็นหลักนะครับตามแนวทางของรัฐธรรมนูญปี 60 ที่บอกเรื่องนี้เอาไว้อันนี้ผมว่าเป็นมิติใหม่ของคนนราธิวาสครับ สามารถติดต่อได้ที่ศูนย์สำนักงานปฏิบัติการภาคใต้ นะครับ 074 611 980 ครับ
สวัสดีครับผมนายแพทย์อาหมัดมุสลามอจิ ประธานสมัชชาสุขภาพจังหวัดนราธิวาสครับก็ในวันนี้ได้มาร่วมงาน สมัชชา บ้านพอเพียงจังหวัดนราธิวาสที่บ้านโคสิตนะครับก็ ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับบ้านในวันนี้นะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณทางพอช.นะครับที่ได้จัดตั้งสมัชชาบ้านพอเพียงขึ้นมานะครับเพื่อที่จะได้ ผู้ที่ได้รับบ้านที่อยู่อาศัยได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับพัฒนาของตนเอง ในส่วนของสมัชชาสุขภาพจังหวัดนราธิวาสนะครับหน้าที่หลักของเราก็คือเป็นผู้ประสานนะครับระหว่างองค์กรภาคประชาสังคมจังหวัดนราธิวาสทุกองค์กรนะครับ เพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยเราจะได้มี องค์กรใหม่ของจังหวัดนราธิวาสขึ้นมาองค์กรหนึ่งก็คือสมัชชา บ้านพอเพียงจังหวัดนราธิวาสขึ้นมานะครับ เราจะ เชิญประชุมนะครับเพื่อจะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ แล้วถ้าเกิดว่าทางสมัชชาบ้านพอเพียงมีความต้องการในด้านใดด้านหนึ่ง เพราะว่าในการประชุมของสมัชชาสุขภาพนราธิวาสนะครับ เราจะมีองค์กรหลาย ๆ องค์กรมันจะเป็นเรื่ององค์กรเกี่ยวกับผัก องค์กรเกี่ยวกับที่อยู่อาศัย องค์กรเกี่ยวกับเรื่องของสิทธิประโยชน์ในการรักษาทั้งหมด 65 องค์กรนะครับ เมื่อสมัชชา บ้านพอเพียงนะครับในจังหวัดนราธิวาสได้มีโอกาสเข้าไปประชุม ก็สามารถที่จะ เสนอประเด็นต่างๆนะครับ แล้วก็องค์กรอื่นๆที่เป็นเครือข่ายภาคประชาสังคมของสมัชชาสุขภาพเนี่ยจะได้มาคุยกันว่าเราจะช่วยเหลือให้ความร่วมมือยังไงกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นกับสมัชชา บ้านพอเพียงนะครับ ก็ประเด็นนี้นะครับที่ว่าทางสมัชชาสุขภาพจังหวัดนราธิวาสก็ยินดีนะครับ ให้ความร่วมมือแล้วก็ยินดีจะสนับสนุนสมัชชาบ้านพอเพียงจังหวัดนราธิวาสครับ
แล้วก็ขอบคุณนายกด้วยที่มอบบ้านให้ ทีนี้ก็จะได้อยู่ฝนไม่สาดแดดไม่ส่อง ก็จะนอนหลับฝันดีได้รางวัลที่หนึ่ง <laughs> ขอให้ผอ.ให้นายกถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับ อบต.โคสิต นายกอบต.โคสิตก็ขอให้โชคดีโชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะ แล้วก็อย่าเจ็บอย่าจนให้อยู่ดีมีสุขอายุยืนยาวอยู่ต่อไปนานๆเป็นร่มโพร่มไทรของลูกของหลานเลย